ถ้าพูดถึงศิลปะการต่อสู้ที่ใช้ขาเป็นอาวุธนะฮะ นอกจากมวยไทยแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งศิลปะการต่อสู้จากประเทศเกาหลีฮะที่ใช้ขาได้ดีไม่แพ้มวยไทย คลิปจากศึก K-1 World GP ในปี 2013 ฮะ หรือตรงกับปีพ.ศ. 2556 เป็นการนำเอาศิลปะการต่อสู้ 2 ประเทศมาเจอกันฮะ ไฟต์นี้เป็นการพบกันระหว่างมวยไทยและเทควันโดจากประเทศเกาหลี แม่โอ้โห เทควันโดเขาก็มีการออกหมัดเช่นกันฮะ นักมวยไทยนี่ยืนระยะแข้งเลยนะเอาสาวหมัดขวาเข้าหน้าเลยฮะเอาเซเซเอาเซเซละชุดด้วยโอ้โห โอ้โหหมัดนี่ถึงจะสั้นแต่มันเร็วนะฮะแม่ต้องระวังฮะเทควันโด เอาถีบซ้ายหน้านำมาก่อนเดินเบียดเข้าไปเอาโดนฮุกขวาเอาจะฮุกซ้ายตามลำตัวก็เฉียวฮุกซ้ายเข้ามาก็เฉียวหมัดฮุกขวาหมัดซ้ายเอาต่อยซ้ายต่อยขวามาแลกหมัดกันเลยฮะจังหวะนี้เทควันโดไม่ใช้แข้งแล้วจะขอบวกหมัดกับนักมวยไทยมามวยไทยก็ฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกขวาเอาเทควันโดก็พยายามเกี่ยวแม่เกี่ยวไม่ติดฮะมุดไปมุดมาฮะ เอาเกี่ยวไว้โอ้โหเหมือนมีเข่าอะเหมือนจะกึ่งเข่ากึ่งเตะเอามีหมุนเตะด้วยแม่นี่มันไม่ใช่ระยะเตะฮะก็เรียบร้อยฮะ อุ้ยแข้งซ้ายเตะสูงเหมือนเตะเฉียวเฉียวเหมือนเตะดักขากเหมือนเตะเอาแต้มฮะไม่ได้เตะเอาเจ็บอุ้ยเกี่ยวแล้วตีเข่าไปหนึ่งทีเอาฮุกซ้ายเฉียวไปฮุกขวาก็เฉียวเอาโดนปลายคางฮะโอ้ยหมัดซ้ายฮะเปรี้ยงเข้าไป เอาหลับเลยฮะโอ้ยโอ้โห